อินเทอร์เน็ตสัญญาณไม่ดี เสน่ห์ชาแนลพี่เสน่ห์ชาแนล สบายดีทักทายสบายดีพี่เสน่ห์เด้อมื้อนี้สัญญาณบ่จิตบ่ค่อยดีเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยนะพี่น้องหลายๆบ่ฮู้ว่าสิขึ้นได้โดนปานใดเนาะมื้อนี้เนาะ <laughs> สัญญาณสัญญาณเน็ตบ่ดีมื้อนี้พี่น้อง มาแบบอ่าเพลงบรรเลงบ่มีเพลงมื้อนี้พี่น้อง มาแบบบ่มีเพลงมื้อนี้พี่น้อง สัญสัญสัญญาณเน็ตก็บ่อยากดีปานใดพี่น้องมื้อนี้ ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆพี่น้องเด้อ สายลมพี่เสน่ห์ มาไม่ทันเลิฟหนึ่งนะ สวัสดีทักทายสวัสดีพี่อ่าบุมบุมวิถีบ้านๆกับพี่เสน่ห์เด้อทักทายสบายดี มื้อนี้มาในบรรยากาศที่ว่าบ่มีเสียงเพลงเนาะมาแบบบรรยากาศเงียบๆแต่ก็บ่ฮู้ว่าจะอยู่ได้โดนนะพี่น้องมื้อนี้สัญญาณเน็ตบ่ค่อยดีปานใดเมื่อคืนก็ตกเวทีพี่น้อง <laughs> มื้อนี้เมื่อคืนนี้ อ่ามาแบบอ่า ตกเวทีเด้อเมื่อคืนพี่น้องเอ้ย ตกเวที อ่าเปิดเพลงคือเก่า บ่มีเพลงมันบ่บ่คักพี่น้องนะต้องเปิดเพลงอ่าเปิดเบาๆกัน พี่น้องบ่ได้อันนั้นปานใดเนาะ พี่เสน่ห์มาแล้วก็ส่งสติกเกอร์สู้ๆหัวใจติด Wi-Fi เยี่ยมๆวิ่งๆและวายๆนะ สวัสดีจ้าเพราะว่านำพี่เสน่ห์ Channel พี่เสน่ห์ Channel สายลมสายลมเนาะ จากพี่อาบุมบุมวิถีบ้านๆพี่เสน่ห์จ้าเนาะจากพี่บุมบุมวิถีบ้านๆพี่น้อง มาไม่ทันเลิฟหนึ่งเพิ่นว่าพี่บุมบุม <laughs> พี่บุมบุมเขาละฮ่าฮ่าบุมบุมสวัสดีครับ หัวใจพลังบวกเนาะจากพี่อา เสน่ห์ Channel พี่น้อง พี่เสน่ห์ Channel มาในเสียงเพลงค่อยๆพี่น้อง น่าจะโอเคใช่ไหมพี่น้องเนาะบ่ดังโพดบ่พี่น้อง ถ้าดังก็บอกบ่จิเด้อพี่บุมบุมดังโพดบ่หรือว่าจั่งใด วันนี้มาพร้อมกับสายฝนพี่น้องบ้านบ่จิตฝนตกรินเบิดมื้อเลยมื้อนี้ ฝนตกรินเบิดมื้อเลย สัญญาณเน็ตบ่ค่อยดีพี่น้องเว้ย ถ้าว่าขอโทษขออภัยนำพี่น้องหลายๆเด้อ <laughs> สัญญาณเน็ตไม่ค่อยจะดีวันนี้นะ ฝนรินทั้งวันเลยพี่น้องเอ้ย สวัสดีจ้าสายลมจากพี่สมสมพาเที่ยวนะ สบายดีทักทายสบายดีพี่สมสม ทักทายสบายดีพี่สมสมพาเที่ยวเด้อขอมกขอบใจหลายๆที่แวะมาทักทายสบายดีบ่จิต ทางนี้หยุดตกแล้วครับเพิ่นว่าเนาะจากพี่อ่า เสน่ห์ชาแนล ยังบ่ทันหยุดตกเลยทางบ้านบ่จิตยังตกลิ้นเบิดมือลิ้นเบิดมือเบิดเบน <laughs> อ่า บุ้มบุ้มเลิฟเลิฟจ้านะจากพี่เสน่ห์แล้วก็สบายดีบ่าวจิตนะจากอ้ายกับเอ็ม กินเที่ยวช็อปนะ สบายดีทักทายสบายดีอ้ายกับเอ็มกินเที่ยวช็อปเด้อ สวัสดีครับบุ้มบุ้มนะจากอ้ายกับเอ็มกินเที่ยวช็อป เสน่ห์สวัสดีค่ะนะจากพี่สมสมพาเที่ยวจากพี่สมสมพาเที่ยว วันนี้มาพร้อมสายฝนตก อ่าฟันฝนลิ้นนะพี่น้องฝนลิ้นนะพี่น้อง ฝนลิ้นเบิดมือพี่น้องกันมื้อนี้ถือว่า อ่าคือว่าว่าอะไรนะพี่น้องเนาะเป็นฤดูฝนแล้ว ก็ถือว่าฝนตก สวัสดีสวัสดีค่ะนะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะสมสมนะจากอ้ายกับเอ็มกินเที่ยวช็อปสมสมสวัสดีครับนะจากพี่เสน่ห์ชาแนล เสน่ห์ชาแนลพี่น้อง สายลมอยู่ที่ไหนสายลม <laughs> สายลมอยู่ที่อ่า อยู่ที่เซโนนะสายลมอยู่ที่เซโน อยู่ที่เซโนแขวงสะหวันนะเขตนะ เซโนแขวงสะหวันนะเขตอยู่ทางสปป.ลาวไปพี่ สมสม บ้านประจิตก็คืออยู่เซโนนะ สายลมถิ่นเซโนนะ <laughs> เซโนเป็นเมืองหนึ่งอยู่ที่แขวงสะหวันนะเขตอ่า ทางฝั่งสปป.ลาวไปพี่น้อง แต่ก็ฝนตกมันฝนตกทั้งวันเลย สายลมดีจ้าจากพี่เพนกวินอินเตอร์ชาแนลนะไอกับเอ็มดีจ้าจากพี่เพนกวิน อ่า เสน่ห์ดีจ้านะจากพี่เพนกวินอินเตอร์ชาแนลพี่เพนกวินอินเตอร์ชาแนล ขอมกขอบใจสำหรับเจ็ดล้านดวงใจเด้อที่เข้ามาทักทายสวัสดีบัจิตในตอนนี้พี่น้อง ตอนนี้บัจิตก็ <coughs> ขึ้นไลฟ์สดตามโปรแกรมเก่าโปรแกรมเดิมพี่น้อง อ่ามาในช่วงสองทุ่มครึ่งนะสองทุ่มครึ่งมาพร้อมกับช่วงละครหลังข่าวพี่น้อง <laughs> บัจิตก็ จะไลฟ์สดในทุกๆวันเนาะแต่เมื่อเช้านี้ว่าจะขึ้นไลฟ์สดในช่วงเก้าโมงเช้าแต่ว่า มีปัญหานิดหนึ่งก็เลยบ่ได้ขึ้นเนาะมีธุระ ก็เลยไปธุระแล้วก็แล้วว่าบ่ได้ขึ้นซ้ำพี่น้องเอ้ย จิตกำลังเล็งเวลาเล็งหลักกิโลอยู่ช่วงนี้พี่น้องหลักกิโลของจิตก็ยังอีกยาวไกล เพนกวินสวัสดีครับจากพี่เสน่ห์ชาแนล พี่เสน่ห์ชาแนลนะ พี่เพนกวินฝากช่องอ้ายกับเอ็มเด้อพี่เพนกวินเด้อ อ้ายกับเอ็มเป็นเพื่อนใหม่ของบ่จิตนะฝากช่วย อ่า Subscribe ให้เพื่อนแหน่พี่น้อง สกายอ้ายกับเอ็มกินเที่ยวช็อปให้หน่อยเด้อพี่เด้อ พี่เสน่ห์ชาแนลคือกันพี่เสน่ห์ฝากฝากเลยฝากเลย ฝากกะ อ้ายกับเอ็มนี่เด้อพี่เสน่ห์เด้อ บ่จิตมาในโปรแกรมคือเก่าแหละพี่น้องคือเว้าล่ะสองทุ่มครึ่งเหมือนเดิมทุกวัน สวัสดีค่ะเพนกวินพี่น้องนะจากพี่อ่า อ้ายกับเอ็มกินเที่ยวช็อป เล่าเมืองคงแจ่มแจ่มครับเล่าเมืองคงเอาเล่าเมืองคงพี่ประมาณเมืองคง <laughs> เล่าเมืองคงนะเล่าเมืองคง เล่าขาวเมืองคงนะพี่นะ ถือว่าเป็นเหล้าปปลาวเมืองคง ปิ้งไก่นาปงเหล้าขาวเมืองคงพี่น้องถือว่าเป็นอาหารที่ว่ามีชื่อเสียง <laughs> ทางบ้านบ่จิตนะแต่ว่าบ่จิตบ่ได้กินเหล้ากินแต่ปิ้งไก่อย่างเดียวพี่น้อง แล้วก็อาหารที่ขึ้นชื่อก็คือทางบ้านบ่จิตก็คือปิ้งไก่เซโนพี่น้อง พี่น้องอ่ะคือพี่เสน่ห์มักฟังเพลงเนาะ ลองฟังเบิ่งเด้อพี่เด้อปิ้งไก่เซโนกับม่วนเด้อพี่ปิ้งไก่เซโนเด้อพี่เด้อพี่เสน่ห์ <laughs> พี่เสน่ห์มาแล้วนะ พี่เสน่ห์มาแล้วเพิ่นมักจะมักฟังเพลงลาวนะ ฟังเพลงลาว เพลงลาวบางเพลงบ้านบ่จิตที่ชื่อเสียงอีกดังเพลงหนึ่งก็คือเพลงปิ้งไก่เซโน หรือว่าไก่ย่างเซโนนั่นเองเนาะแต่ว่าแปลเป็นภาษาไทยนะพี่น้องนะ พี่เสน่ห์แม่บ้าน รองเจ้าบ่อ ที่มา บ้านเพนกวินนะ อ๋อ แม่นบ้านรองเจ้าบ่อเนาะที่มาบ้านเพนกวินเพิ่นว่านะพี่เสน่ห์จากพี่เพนกวินอินเตอร์ชาแนล ครับผมเพิ่นว่าเนาะครับผมเพิ่นว่าเนาะจากพี่ อ่าเสน่ห์ชาแนลจากพี่เสน่ห์ชาแนล สัญญาณเน็ตจักบ่ค่อยดีพี่น้องพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนก็ตกเวทีเนาะ <laughs> ตกเวทีเมื่อคืนพี่น้องเอ้ย สัญญาณเน็ตบ่ค่อยดีปานใดเนาะเหตุให้บ่จิตตกฮ้านตกเวทีเมื่อคืน ตกฮ้านเวที กำลังอ่าลมกำลังพูดคุยกับพี่น้อง ม่วนนะกำลังเขาเขาเขาได้เขาเข้มแต่ก็ว่าอันนั้น อันนั้นนะ ผมมีช่องนี้ช่องเดียวครับผมเพิ่นว่าเนาะพี่เสน่ห์ว่าอ๋อจ้าจ้าจ้าช่องนี้ช่องเดียวเนาะโอ้ นำบัจิตบัจิตน่าจะเข้าใจผิดเนาะ ขอโทษขออภัยเด้อถ้าว่าเข้าใจผิดเสน่ห์มาแล้วเนาะ เสน่ห์เสน่ห์ Channel เนาะอ๋ออ๋อ จ้าจ้า บ่าวจิตสบายดีจากสะใภ้ไทย สาวไทยสะใภ้ฮอลแลนด์นะสบายดีสบายดีเอื้อยอ่า เอื้อยจากช่องชาวไทยสะใภ้ฮอลแลนด์เด้อทักทายสบายดี ทักทายสบายดี ขอบมกขอบใจหลายๆที่แวะมาทักทายสบายดีบ่จิตในค่ำคืนนี้เด้อขอบมกขอบใจหลายๆเด้อ เดี๋ยวบ่จิตจะไปหาอ่านเนาะ อ๋อบ่จิตเป็นเพื่อนกันแล้วเนาะเป็นเพื่อนกันแล้ว สวัสดีครับ อ่าคุณสายลมสบายดีครับจากพี่ปริญญาศักดิ์สบายดีทักทายสบายดีพี่ปริญญาศักดิ์เด้อ ทักทายสบายดีพี่ปริญญาศักดิ์ทักทายสบายดีนะ ทักทายสบายดี พี่เพนกวินก็สวัสดีครับพี่เพนกวินจากพี่บุ๋มบุ๋มวิถีบ้านๆผมเป็นบ้านยังเล็กอยู่ครับผมผมมาจากเสน่ห์ Channel เอ้าบอ บุ๋มบุ๋มดีจ้าจากพี่เพนกวินเนาะพี่เพนกวินอินเตอร์ Channel จากพี่เพนกวินอินเตอร์ Channel พี่น้อง อ่าโอ้ยจำพี่ปาไม่ได้เลยเพิ่นว่านะ จากพี่บุ๋มบุ๋มวิถีบ้านๆ อ๋อเป็นพี่บุ๋มพี่ปานะพี่ปา น่าจะเป็นพี่ปานะ สักทายสบายดีเด้อสักทายสบายดีเท่าเนาะพี่ปานะแล้วเป็นพี่ปานะบ่จิก็จำบ่ได้นะ <laughs> ขอโทษขออภัยนะพี่ปาหลายๆเด้อ สาวไทยสะใภ้ฮอลแลนด์นะน่าจะแม่นพี่พี่ปลาแม่นแหละพี่บุ๋มบุ๋มจำได้แต่บ่จิตจำบ่ได้เนาะ ขอโทษที่พี่เด้อ พี่อ้ายกับเอ็มก็บอกว่าสู้ๆส่งหัวใจให้อีกสามดวงเนาะโอเคเดี๋ยวเพนกวินไปหาเด้อจากเพนกวินอินเตอร์ชาแนลจากเพนกวินอินเตอร์ชาแนล พี่เพนกวินไปหาอันได้อันเป็นเพื่อนกับอันอ้ายกับเอ็มนะบอกพี่เพนกวิน จะได้ก็อย่าลืมไปเป็นเพื่อนกับอ่ะ อ้ายกับเอ็มกินแค่ช็อปให้เด้อพี่เด้อ อย่าลืมอ้ายกับเอ็ม อ้ายกับเอ็มเพิ่นก็เป็นเพื่อนใหม่ของบัญชีเอง พี่ปลานะพี่ปลาเพิ่นเอาบ้านรองเพิ่นมาหาบัญชีนะ ขอบคุณใจเด้อพี่เด้อ สวัสดีทุกๆบ้านนะครับจากอ่านเสน่ห์ชาแนลเสน่ห์ชาแนลนะ ไม่ได้คิดว่าจะขึ้นไลฟ์สดบ่ได้นะพี่น้องเนาะสัญญาณเน็ตบ่ค่อยดี <laughs> เมื่อคืนนี้มาเจดก็ตกเวทีนะเพราะว่า สัญญาณเน็ตบ่ค่อยดีปานใดนะ หมุนไปหมุนมาแล้วปั๊บแล้ววับตกหานตกเวทีเลยพี่น้องเนาะ เพนกวินมีสองบ้านเดี๋ยวเอาไปให้ ให้เด้อเพื่อนเนาะจากพี่เพนกวินอินเตอร์ชาแนล มื้อนี้ฝนตกลิ้นพี่น้องเอ้ยขอบใจหลายครับเพิ่นมาจากเสน่ห์ชาแนล อย่าลืมพี่อ้ายกับเอ็มเด้อพี่เพนกวินเด้อฝากอ้ายกับเอ็มกินเที่ยวช็อปแหน่เพิ่นก็เป็นเพื่อนใหม่ของบ่จิตที่ว่าบ้านยังหลังน้อยๆคือกันเนาะยังบ่ทันหลังใหญ่เพิ่นก็ได้ กำลังต้องการกระเบื้องอีกหลายแผ่นนะ พี่เสน่ห์เสน่ห์ชาแนลคือกันเด้อไปหาพี่อ้ายกับเอ็มได้ เสน่ห์ชาแนลไปหาอ้ายกับเอ็มได้เพิ่นก็จะกลับมาหากันเด้อ เสน่ห์ชาแนลเนาะ จดชื่อไว้หรือว่าแคปหน้าจอไว้ก็ได้ แล้วก็ไปหาเพิ่นทักทายสบายดี อ่าอยู่ที่ช่องของเพิ่นได้พี่น้อง อยู่เซโนฝนตกบ่น้องท่าแขกตก แต่เที่ยงจนป่านนี้ยังบ่เซาตกตกเบิดมื้อเลยอ้าย <laughs> ไอ เอช แอล วาย สิริปัญญาเพิ่นก็มาแล้วนะ อันนี้เป็นเป็นอ่าค่ายเพลงชื่อดังเลยพี่น้อง ช่องเพลงช่องเพลงนะ ไปฝากติดตามช่องเพลงของ ไอ เอช แอล วาย สิริปัญญาเลยพี่น้องเด้อ นี่เป็นอ่าค่ายเพลงของพี่แต๋วพี่น้อง เป็นช่องของอ่าที่พี่แต๋วเป็นไปห้องเพลงนำพี่น้อง เอ้แต๋วเป็นไปห้องเพลงนำมา ไอ เอช แอล วาย สิริปัญญาอะไรมานี่ ทักทายสำบายดี ไอ เอช แอล วาย ไอ อ่า พี่ใหญ่นะพี่ใหญ่จากช่องอ่า ค่ายเพลงชื่อดังเลยพี่น้อง ค่ายเพลงชื่อดังของบ้านประจิตนี่แหละอยู่ไทยท่าแขกพี่น้องหรือแข้งขมวน ถ้าว่าใครอยากฟังเพลงของเอื้อยแต๋วนะ เอื้อยแต๋วเอื้อยของบ่จิตนั้นจะเข้าไป ในช่อง เอส แอล วาย ได้พี่น้องไปฟังได้ เป็นมีเพลงหลายๆเพลงพี่น้องก็เป็นช่องเกี่ยวกับเพลงช่องค่ายเพลงของเอื้อยแต๋วบัวลภาพี่น้อง เอส แอล วาย สิริปัญญาสวัสดีค่ะพี่น้องจากพี่บุ๋มบุ๋มวิถีบ้านๆนะจากพี่บุ๋มบุ๋มวิถีบ้านๆ ประมาณสองทุ่มครึ่งของทุกวันจะ สัญญาณเน็ตบ่ค่อยดีพี่น้องเอ้ย <laughs> เฮ็ดได้เลยเด้บัดนี้ หมุนแล้วพี่น้องหมุนละ สี่หนึ่งสามแล้วเด้บ้านสอง รอก่อนพี่น้องเนาะ อ๋อหมุนแล้วพี่น้อง หมุนแล้วหมุนแล้วหมุนแล้วนะ ติดติด จ้าบ่าวจี๊ดพี่น้อง สัญญาณเนี่ยบ่อยากดีพี่น้องนะสัญญาณบ่ดีขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยหลายๆฝนตกเบิดมื้อมันพี่น้องสัญญาณเน็ตบ่ค่อยดีปานใดเฮ็ดให้อ่ามีการหมุนหมุนหมุนเนาะหมุนหมุนหมุน อาจจะหมุนโดนเติบพี่น้องเมื่อกี้นี่ <laughs> ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อนะ อ่าอิสรีปัญญาสวัสดีจ้าจากพี่เพนกวินนะพี่ปลาพี่ปลาเพิ่นว่านะจากพี่บุ๋มบุ๋มวิถีบ้านๆติดติดจ้าบาจีจากพี่ไอกับเอ็ม กินเที่ยวช็อป สวัสดีจ้าบุ๋มบุ๋มนะจากไอกับเอ็มกินเที่ยวช็อปพี่น้องสาวไทยดีจ้านะ อ่าสะใภ้ฮอลแลนด์เพิ่นก็เป็นอ่าบ้านอีกบ้านหนึ่งของพี่ปาโลมาพี่น้อง ปอไฟนะครับแอร์นะพี่น้องนะ อืม